เรื่องกรรมดีกรรมชั่ว อันนี้นี่มันไม่จบสิ้นลงง่ายๆดอก มันต้องพิจารณากันเรื่อยไป หลักของพระพุทธศาสนามันอยู่ตรงนี้ ถ้าใครไม่รู้แจ้งในเรื่องกรรมดีกรรมชั่วนี่แล้ว ผู้นั้นชื่อว่ายังไม่รู้แจ้งคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องกล้วยๆนะกรรมดีกรรมชั่ว อันบุคคลจะพ้นทุกข์ไปไม่ได้นั่น ก็เพราะเหตุว่ามันไม่รู้แจ้งนี่เองเนี่ย เมื่อมันไม่รู้แจ้งกรรมชั่วแล้วมันก็ทำกรรมชั่วใส่ตัว แล้วกรรมชั่วที่ทำมาแล้วมันก็ละไม่ได้ เพราะมันไม่รู้นี่ ไม่รู้ว่ามันชั่ว นั่นแหละ เมื่อไม่รู้แจ้งในกรรมดี มันก็ทำกรรมดีใส่ตัวเองไม่ได้ อย่าไปเข้าใจเป็นเรื่องธรรมดานะ เรื่องกรรมดีกรรมชั่วแล้วนะ เราต้องศึกษา ให้เข้าใจ ไว้ทุกคนเลยทีเดียว คำว่ากรรมแปลว่าการกระทำ ไม่ใช่หมายเอาอย่างอื่นคำว่ากรรมกรรมอันนี้นะ แล้วมันเป็นคำกลาง มันยังไม่ดีไม่ชั่ว ทีนี้ มันจะดีจะชั่วได้มันขึ้นอยู่กับเจตนาความจงใจ หรือว่าความคิดนึกของดวงจิตนั่น เมื่อจิตคิดดี ท่านก็ว่ากุศลกรรมแบบนี้นะเอากุศลกรรมเข้าใส่ ถ้าจิตนี่มันคิดชั่ว ท่านก็เอาอกุศลกรรมเข้าใส่ อกุศลนี่ ถ้าแปลให้ได้ ความหมายอย่างแท้จริงแล้ว ก็หมายถึงความคิดที่ไม่ฉลาด นั่นเองแหละ ความคิดผิดเห็นผิด เห็นว่า ความคิดอย่างนี้เป็นบาปเห็นว่าไม่เป็นนี่ อย่างนี้เราเรียกว่า ความคิดไม่ฉลาด ไม่รู้จริงตามเป็นจริง เห็นคิดอย่างนี้เป็นบุญเป็นกุศลอ้าวเข้าใจว่าไม่ใช่บุญกุศลซะแล้วไปอย่างนี้นะความคิดที่ไม่ฉลาด ไม่ประกอบไปด้วยปัญญา ดังนั้นเราต้องศึกษาให้เข้าใจความคิดที่เป็นบุญกุศล ในหลักธรรมวิภาคท่านก็กล่าวไว้แล้ว คิดไม่โลภ ไม่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนในทางทุจริต คิดไม่โกรธ คือรู้จักให้อภัยแก่บุคคลผู้ล่วงเกินตน ใครมาทำละลาบละล่วงกับตน แทนที่ตนจะโกรธเอาเรื่องเอาราว ไม่เอายกโทษให้เขาไป ซึ่งท่านกล่าวว่าเมตตานั่นแหละ ความคิดอย่างนี้ท่านเรียกว่าความคิดที่เป็นกุศล ความคิด มองเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว โลกหน้ามีจริงนรกสวรรค์พระนิพพานมีจริง ข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางให้ถึงซึ่งสวรรค์พระนิพพานนั้นมีจริง ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงจริง ธรรมทั้งมวลเป็นอนัตตาจริง ไม่มีผิดอันนี้ ความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นในใจอย่างนี้ ท่านเรียกว่า ความฉลาดหรือว่ากุศลธรรมก็ว่า หมายถึงธรรมะอัน เป็นไปเพื่อความเฉลียวฉลาด นี่แหละคำว่ากุศลธรรมนะ ให้พึงพากันเข้าใจ เราดำริเห็นบาป ว่าเป็นบาปจริงเทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เลยความเห็นของเรา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอย่างนี้เป็นบาปเราก็เห็นตาม เราเห็นด้วยปัญญาของเราว่าเป็นจริงแท้ อย่างนี้นะ แล้วก็สามารถเว้นจากบาปนั้นได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าอย่างนี้เป็นกุศล คือความไม่โลภกับเมื่อได้ให้ทานไปมันก็เป็นกุศลนะ ผู้ใดมีปัญญาหาเงินหาทองเข้าของได้ แล้วก็ละความตระหนี่หวงแหนให้ทานได้ นั่นก็เป็นกุศลของผู้นั้น เรียกว่ากุศลธรรมนั่นแหละ บุคคลใดเป็นผู้ ละความโกรธได้ ด้วยอำนาจแห่งปัญญาหรือด้วยเมตตาธรรม แล้วก็เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ไม่อิจฉาพยาบาทใคร ไม่คิดเบียดเบียนใครไม่ผูกใจเจ็บกับใครเลย ใจเปี่ยมอยู่ด้วยเมตตากรุณา ทั้งกลางวันและกลางคืนอันนี้ก็เป็นกุศลธรรม ได้ชื่อว่าเป็นผู้บำเพ็ญกุศลธรรม ให้เกิดให้มีขึ้นในตน บุคคลมาเพ่งพิจารณา เห็นว่า บาปนั่นเกิดจากความคิด ที่ไม่ดี คิดเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ให้เป็นทุกข์เดือดร้อน อันนั้นแหละความคิดอย่างนั้นท่านเรียกว่าเป็นบาป ความคิดเผื่อแผ่มีเมตตาอารีต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย ไม่เป็นคนใจจืดใจจาง ทำอะไรก็เพื่อตนบ้างเพื่อผู้อื่นบ้าง แล้วก็มองเห็นสังขารร่างกายอันนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนเราเขา แล้วก็พิจารณาเห็นว่าการที่ดวงจิตเนี่ย หลงยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ไอ้เช่นนี้นั่น เรียกว่าเป็นความทุกข์ การที่มองเห็นว่า จิตใจนี่มายึดปล่อยวางขันธ์ห้า ไม่สำคัญว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา อย่างนี้เรียกว่ามีความเห็นถูกเห็นชอบตามความเป็นจริง จิตใจของผู้นั้นก็จะไม่มีทุกข์ เพราะใจเป็นทุกข์อยู่นี่ก็เพราะมา หวั่นไหวไปกับขันธ์ทั้งห้านี่แหละ เมื่อขันธ์ทั้งห้านี่วิบัติแปรปรวนไป จิตใจก็พลอยหวั่นไหวไปตามด้วย เป็นอย่างนั้น มันถึงได้เป็นทุกข์นั่นแหละ ทีนี้ถ้าหากว่า อบรมสมาธิอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้ว ก็มาสอนใจนี้ให้ปลงให้วางขันธ์ห้าไม่ถือว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นแต่เพียงว่าสังขารหรือว่าสภาพที่ปรุงแต่ง อาศัยบุญบาปปรุงแต่งธาตุสี่ดินน้ำไฟลมขึ้นเป็นรูปเป็นร่างอันนี้ เพื่อให้จิตดวงนี้ได้อาศัยอยู่ ไม่ใช่ว่าเป็นตัวเป็นตนจริงจังอะไร เมื่อมันแตกทำลายลงมันก็ไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำอยู่ของเก่า มันไม่มีวิเศษวิโสอะไรเลยร่างกายอันนี้นะ เห็นอย่างนี้นะ ก็จึงเรียกว่า เป็นผู้รู้ เป็นผู้ไม่หลง เป็นผู้ไม่หลงทางเดินออกจากทุกข์ เมื่อเห็นอย่างนี้นี่ เวลาขันธ์ห้านี้มันวิบัติลงจิตก็ไม่เดือดร้อนนะ เพราะไม่ได้ถือว่าตัวตน เจ็บป่วย หรือไม่ได้นึกว่าตัวตนกำลังจะตายอยู่ อย่างโน้นอย่างนี้ มันเห็นตรงกันข้าม เห็นว่าธาตุสี่ขันธ์ห้ามันกำลังจะแตกจะดับอยู่ มันเห็นลงอย่างนี้ มันจึงไม่ หวั่นไหวไปตามขันธ์ทั้งห้านั้น เมื่อทำจิตได้จิตไม่หวั่นไหวแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์จิตนี้นะ ทุกขังแปลว่าทนได้ยากทนอยู่ไม่ได้นี่ ลองแปลดูสิ คำว่าทุกข์คำนี้นะ ก็เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ไม่ได้ อดทนต่อความกระทบกระทั่งของ ขันธ์ห้าอันนี้ไม่ได้ แล้วหวั่นไหวไปมาอย่างนี้นะมันก็เป็นทุกข์แหละจิตนี้นะเป็นอย่างนั้น ตรงกันข้าม ถ้าว่าจิตนี้รู้แจ้งตามเป็นจริงแล้วไม่หวั่นไหว อดได้ทนได้ ทำยังไงได้เพราะว่า บุญกรรมที่ สร้างมาแต่หนหลังนั่นมันยังไม่หมดอายุของมัน มันก็ยังไม่แตกไม่ดับก่อนรูปกายอันนี้นะ แต่เมื่อมันยังไม่แตกไม่ดับนี่ถึงเวลามันวิบัติแปรผันไปมันก็วิบัติไป เป็นธรรมดาไปอย่างนั้น เมื่อมันหมดบุญกุศลอันนั้นลงจริงๆแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องแตกดับทำลายลง อันนี้ก็เป็นกฎธรรมดาอยู่แล้ว <coughs> ก็เรามาเจริญปัญญานี่นะ ให้มันเห็นแจ้งขึ้นในใจอย่างนี้ ให้มันเห็นแจ้งอยู่เสมอนะ ไม่ใช่ว่าบางคราวก็เห็นบางคราวก็ไม่เห็น กำหนดพิจารณาเวลาไหนก็ให้เห็นแจ้งอยู่เวลานั้น เมื่อมันเห็นแจ้งอยู่เสมออย่างนี้มันก็ไม่หลงแหละไม่หลง เรียกว่าเราเตรียมตัวอยู่ตลอดทุกเวลานาที เพราะเนื่องจากว่าเรารู้ไม่ได้เลยว่าความตายมันจะมาถึงเวลาไหน หรือว่าความเจ็บป่วยไข้นี่นะ มันจะเกิดขึ้นเวลาไหน เราก็รู้ไม่ได้ บางคนก็เกิดโรคหัวใจวาย อยู่ดีๆก็ ล้มลงแล้วตายไปเฉยๆก็มี มีอยู่ด่านอื่นอันโมนี้นะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวอยู่เสมอ ระมัดระวัง จิตใจตัวเองอย่าให้มันไปเกาะไปข้องอะไรต่ออะไร ในโลกนี้ ให้มันตั้งมั่นต่อบุญต่อกุศล รักษาความรู้ความเห็น ที่เกิดขึ้นในใจนั้นไว้ ความรู้ความเห็นที่ถูกต้องดังกล่าวมานั่นนะ เมื่อเราได้บำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น ในใจแล้วก็รักษาความรู้ความเห็นอันนั้นไว้ อย่าให้มันเสื่อม อย่างนี้เราจึงเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาทแล้วมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกเมื่อ รู้ตัวอยู่ทุกเมื่อ รู้ว่าสังขารนามรูปนี่มันจะต้องแตกต้องดับแน่นอน นี่เราทำความรู้แจ้งในใจอยู่อย่างนี้ รู้ว่านามรูปนี้ไม่ใช่ของเรา นี่มันต้องกำหนดรู้เรื่อยไปทีเดียว เมื่อกำหนดรู้อยู่อย่างนี้ เมื่อถึงเวลามันจะแตกจะดับมาจริงๆมันก็ ตั้งใจได้เลยแบบนี้ ไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศกไม่เสียใจไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตาย เพราะเห็นแจ้งว่า ไม่มีคนตาย ไม่มีเราตายไม่มีเขาตาย มันธาตุสี่ขันธ์ห้ามันแตกกระจายออกจากกันเฉยๆมันต้องเห็นอย่างนี้ในใจนั้นแล้วก็ใจก็ไม่หวั่นไหวแล้ว ใจก็ไม่สะดุ้งหวาดกลัวอะไร มีสติสัมปชัญญะประคับประคองจิตของตนไว้เต็มที่เลย กำหนดรู้กำหนดเห็นความจริงของสังขารอยู่อย่างนั้น ไปจนหมดลมหายใจนู่น ทำใจได้อย่างนี้นี่มันก็ ไม่เป็นทุกข์แหละ เวลา เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ไม่เป็นทุกข์ใจนั่นนะ ไม่เป็นทุกข์แต่รู้สึกว่าเป็นทุกข์อยู่ รู้สึกว่ามีทุกข์อยู่แต่ใจหากไม่เป็นทุกข์ อ้าวคำนี้มันก็ฟังยากอยู่เหมือนกันนะนั่นแหละ หมายความว่า เราถือเอาลักษณะของทุกข์เรากำหนดรู้ได้ อาการกายกระวนกระวายอยู่นั่นน่ะนั่นแหละคือ ลักษณะแห่งความทุกข์ของร่างกาย วันนี้การที่เราควบคุมจิตใจได้ ไม่ให้จิตนี้หวั่นไหวไปตามอาการของร่างกายนั้น นั่นแหละเรียกว่าจิตไม่เป็นทุกข์ จิตตั้งมั่นอยู่ด้วยดีโดยลำพัง ถ้าจิตหวั่นไหวไปตามร่างกาย ทั้งกายก็เป็นทุกข์ทั้งใจก็เป็นทุกข์บัดนี้ ทุกข์ทั้งสองอย่าง เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นบัดนี้เรามาฝึกใจนี้ลงไป อันร่างกายนี่มันจะฝึกยังไงยังไงมันก็ไม่ฟัง มันก็แปรผันหวั่นไหวไปตามหน้าที่ของมันอยู่อย่างนั้นนะ แต่ว่าใจคนเรานี่สามารถฝึกให้ตั้งมั่นได้ สามารถฝึกให้ฉลาดให้รู้เท่าสังขารนามรูปอันนี้ได้ ไม่ใช่ว่าฝึกไม่ได้ ถ้าหากว่าฝึกไม่ได้แล้วไซพระพุทธเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงเทศนาสั่งสอน พุทธบริษัททั้งหลาย ให้ฝึกตน ถ้าหากว่าฝึกไม่ได้จริงๆนะพระองค์ไม่สอนเลย ก็มาในเมื่อพระองค์ฝึกพระองค์ได้ แล้ววันนี้คนอื่นทำไมจะฝึกตัวเองไม่ได้ นั่นมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ดังนั้นเมื่อพระองค์รู้ว่าพระองค์ฝึกพระองค์ได้ ด้วยอุบายอันใด พระองค์ก็แสดงอุบายอันนั้นให้ผู้อื่นฟัง ผู้อื่นได้ฟังแล้ว ก็เอาไปฝึกตนตามแนวที่พระองค์เจ้าฝึกมา นั่นถ้าฝึกจริงๆตามแนวนั้นจริงๆเข้า มันก็สามารถดับทุกข์ได้จริงๆนี่ มันเป็นอย่างนั้น <coughs> คำว่าดับทุกข์นั่นหมายความว่าจิตไม่หวั่นไหวนั่นเองแหละ จะให้มันไม่รู้สึกต่อความทุกข์นั่นเสียเลยนั่นไม่ได้ มีแต่ท่านผู้เข้านิโรธสมาบัติ เท่านั้นแหละจะไม่ได้สัมผัสกับความทุกข์ของร่างกายอันนี้นะ แต่ถ้าออกจากนิโรธสมาบัติ ถ้าออกจากนิโรธสมาบัติมาแล้ว ก็มาสัมผัสกับความ ทุกข์ความแปรปรวนของร่างกายเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่า ท่านหากอดกั้นทนทานต่อความกระทบกระทั่งของร่างกายนั้นได้ ซึ่ง ไม่เหมือนอย่างคนธรรมดาสามัญ คนธรรมดาสามัญนี่ เมื่อร่างกายนี้แปรปรวนกระทบกระทั่งกับจิตนี้เข้า จิตไม่มีกำลังอดทนไม่ได้ก็หวั่นไหวไป เสียใจเศร้าโศกไป สะดุ้งหวาดกลัวไปอย่างนี้นะ ในระหว่างพระอริยบุคคล กับคนธรรมดาสามัญนี่ มันแตกต่างกันอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นนะ ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ เมื่อเรารู้แนวทางอย่างนี้แล้ว พึงตั้งอกตั้งใจ ฝึกตน ทรมานตนเข้าไป อย่าไปเห็นแก่หลับแก่นอนอย่าเห็นแก่อยู่แก่กิน อย่าไปเห็นแก่ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ความเพลิดเพลินในโลกนี้ไม่มีสิ้นสุด แล้วเมื่อมาพิจารณาดูผลของมันแล้วไม่มี ผลอันดีงามอะไรก็ไม่มีความเพลิดเพลินนี่นะ มีแต่ทางเสีย การที่บุคคลใดมาฝึกใจทำใจให้สงบลงได้ อันนี้มีผลดีมากนี่แหละ มีผลดีจริงๆอ่ะ เพราะเมื่อใจสงบแล้วมันเป็นสุขสบายเหตุนั้นจึงว่ามันมีผลนั่นแหละ ไอ้ความเพลิดเพลินมัวเมาไปส่งใจไปภายนอกนู่น ไปเพลิดเพลินยินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆในโลก อันนั้นน่ะ เมื่อเพลิดเพลินเมื่อไปพอใจยินดีแล้วอย่างนี้ไปแสวงหาเมื่อไม่ได้สมหวังแล้วก็เป็นทุกข์แล้ววันนี้เดือดร้อนนะ เอาได้มาแล้ว มารักษาไว้เอารักษาไปมาหน่อยหนึ่งก็วิบัติแปรปรวนไป ก็พลัดพรากจากกันไป ไม่มีอะไรที่จะเที่ยงยั่งยืนแม้แต่อย่างเดียว รูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่นก็ดีรส ก็ดีสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งใดๆก็ดี สิ่งต่างๆหมดนี้นะไม่มีอะไรเป็นของเที่ยงยั่งยืนเลย แต่แล้วทำไมจิตใจมันจึงหลงไปชอบไปยินดีล่ะ ไอ้ที่มันหลงอย่างนั้น ก็เพราะว่า คนส่วนมากไม่ได้ภาวนา ไม่ได้ทวนกระแสจิตเข้ามาสงบอยู่ภายใน ไม่ได้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น ดังนั้น จึงไม่เห็นโทษแห่งความเพลิดเพลินมัวเมา ไปในรูปเสียงกลิ่นรสดังกล่าวนั้น ถ้าผู้ใด ทวนกระแสจิตเข้ามาตั้งมั่นอยู่ภายใน มาเพ่งพิจารณา อัตภาพร่างกายนี้เห็นเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนแล้ว มันก็มองเห็นรูปเสียงกลิ่นรสภายนอกนั้นไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเหมือนกัน มีเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไปเหมือนกัน ไม่แตกต่างกันเลยนี่ มันย่อมเห็นอย่างนี้เหตุนั้นมันจึง ดับทุกข์ทางใจได้ ดังแสดงมาขอจบลงเพียงเท่านี้